คำเตือนถ้าเพื่อนๆใช้จอแบบนี้ไปเล่นเกมแล้วเนี่ยจะกลับไปใช้จอ Full HD 2K ไม่ได้เลยกับจอ 4K 144 Hz 32 นิ้วใหญ่บิ๊กเบิ้มเล่นเกมคือฟินตาแตกรีวิวข้างในจะเป็นไงบ้างมาดูกันครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายถ้าให้พูดถึงจอ 4K ในตลาดนะครับผมที่เป็นจอ gaming แท้ๆแบบเกิน 60 Hz ขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่ามีน้อยรุ่นมากนะครับรวมถึงถ้าเราจากจะเล่นเกมที่ได้ frame rate สูงๆบนความละเอียด 4K นะการ์ดจอขั้นต่ำนะครับก็คือต้องเป็นพวก RTX 3080 หรือว่า RTX 4070 ขึ้นไปนะครับผมก็ที่สำคัญเลยนะตัวหน้าจอที่เป็นแบบ 4K ที่มากกว่า 60 Hz นี่เนี่ยราคาก็มักจะค่อนข้างสูงนะครับผมก็คือแบบ 20,000 บาท 30,000 บาท 40,000 บาทกันบวกๆกันเลยนะผมแต่ไม่ใช่กับยี่ห้อนี้นะครับผมยี่ห้ออะไรเอ่ยเพื่อนๆก็จะเห็นกันอยู่นะครับยี่ห้อ iPASON นั่นเองเขาขายของคุ้มค่าคุ้มราคากันอยู่แล้วผมชื่อนี้นะต้องบอกก่อนว่าทำไม iPASON เนี่ยถึงขายราคาได้ถูกกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะว่า
เขาเป็นคนผลิต panel หน้าจอเองผลิตเองจำหน่ายเองวางขายเองรวมถึงรับประกันเองด้วยนะผมไม่จำเป็นต้องผ่านพวก distributor ใครนะทำให้ขายราคาเนี่ยได้ถูกกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับผม
โดยรุ่นที่บอลได้มารีวิวในคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวรหัส F3232KM นะผมตัวที่เพิ่งเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายไปเลยนะครับสเปคคร่าวๆของเขาเนี่ยก็คือเป็นจอ 4K 144 Hz Panel IPS นะครับ Response Time อยู่ที่ 5 millisec แล้วก็รองรับการแสดงผลแบบ 10 บิตด้วยนะส่วนสเปคขอบเขตสีของเขาเนี่ยจากหน้าสเปคเขานะครับผมระบุว่าอยู่ที่ 100% sRGB 90% DCI P3 นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูที่ดีไซน์หน้าจอของคนบ้างนะผมหน้าจอนะผมไซส์เต็มๆของเขาเนี่ยจะเป็นขนาด 31.5 นิ้วนะครับขอบจอนี่คือบางมากเลยนะครับผมแล้วก็จอเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะผมแตกต่างจากจอ 27 นิ้ว 28 นิ้วที่แบบที่เป็นขนาด 2K อย่างรู้สึกได้นะคือถ้าจะใช้จอ 32 นิ้วเนี่ยต้องวางห่างจากตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับขาตั้งของเขาเนี่ยเป็นแบบตัว Y นะผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยแอดมอนก็ไม่ค่อยชอบดีไซน์แบบนี้เท่าไหร่นะผมเพราะว่ามันกินพื้นที่วางจอค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขาตั้งของเขาเนี่ยสามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้นะครับเดี๋ยวมอนจะปรับให้ดูนะ ปรับต่ำสุดก่อนปึ๊บนี่คือปรับต่ำสุดแล้วนะครับแล้วก็ปรับเลื่อนสุดได้ ก็ถือว่าประมาณสักเกือบ20 เซนได้ผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะแล้วก็ตัวขาตั้งของเขาเนี่ยสามารถปรับมุมหงายนะครับผมมุมก้ม ได้ประมาณนี้นะครับไม่สามารถหมุนเป็นแนวตั้งได้นะผมก็คือตัวนี้เนี่ยแอบเสียดายอยู่นะก็คือถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยที่เป็น 27 นิ้วเนี่ยมันหมุนแนวตั้งได้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยหมุนไม่ได้นะแล้วก็สามารถขยับซ้ายขวาได้ประมาณนี้นะผมก็คือแบบขยับเยอะอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมส่วนถ้าเพื่อนถามว่าเจ้าตัวหน้าจอนี้เนี่ยสามารถใส่ขาจับจอได้ไหมนะผมตัวจอเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับเป็น VESA Mount นะครับขนาด100 x 100 มิลลิเมตรนะผมก็คือถอดตัวขาตั้งด้านหลังออกแล้วก็ไปโปะกับขาตั้งที่ซื้อมาได้เลยนะครับบนทางด้านวัสดุงานประกอบนะครับกันบ้างนะผมวัสดุตัวแผงหน้าจอเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับผมทำเป็น ลายทรายยิงทรายนะ มีโลโก้ iPASON ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ส่วนขาจับจอเนี่ยก็คือเป็นเหล็กโลหะอยู่แล้วนะ แล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกอีกทีนะผมตัวขาจับจอด้านหลัง มีรูสำหรับเก็บสายจอหรือว่าเสียบตัว AC power นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อของเขาเนี่ยจะมี Display Port ทั้งหมด 2 ช่องนะผมเป็นเวอร์ชัน1.4 แล้วก็ HDMI เวอร์ชันล่าสุดเลย 2.1 อีก 2 ช่องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว Audio นะครับไว้สำหรับต่อลำโพงแยกนะครับผมซึ่งเจ้าตัวหน้าจอนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าไม่มีลำโพงในตัวนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับผมก็คือจะมีมาให้แค่นี้เลยนะครับคู่มือ 1 เล่ม แล้วก็ตัวสาย DP อีก 1 เส้นด้วยกันนะครับส่วนอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยจะขนาดเล็กๆนะครับคล้ายๆอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กนะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 72 วัตต์นะครับเดี๋ยวเราถัดไปเรามาทดสอบประสิทธิภาพของตัวหน้าจอเครื่องนี้กันต่อเลย มาดูเมนู OSD การตั้งค่าของตัวหน้าจอนี้กันก่อนนะครับผมตัวปุ่มต่างๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่มุมล่างขวาตรงนี้นะครับปุ่ม M เนี่ยก็คือเลือกโหมดต่างๆนะมีโหมด Input Select นะผมมาตรฐานเลย Audio Adjust View Mode นะผมอันนี้จะเป็นการปรับภาพสีต่างๆ มี Standard Game Movie นะครับผมเนี่ยเลือกให้ดูตัวเกมเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ มีทั้งเกม FPS RTS MOBA แล้วก็สามารถ Custom ได้ด้วยนะครับ ถัดมาผมจะเป็นตัวโหมด Color Adjust นะผมนี่คือปรับได้ละเอียดเลยนะ ปรับ sRGB Native โอ้โห เยอะมากนะครับเนี่ยค่าสี DCI-P3 นะผม Color Space โอ้โห เยอะจริงๆนะผมปรับละเอียดสุดเลย แล้วก็อีกอันนะผมตัว Manual Image Adjust นะครับนี่คือปรับพวก Sharpness Blue Light Filter นะเปิดแสงกันเปิดกันแสงสีฟ้านะผม Aspect Ratio อะไรต่างๆ แล้วก็สุดท้ายนะผมตัว Setup Menu เนี่ยก็จะมีตัว Language Select เลือกภาษานะครับซึ่งจากที่เอ็นบอลดูเนี่ยไม่มีภาษาไทยนะครับผมมีปรับ1 millisec mode ด้วยนะผมเดิมๆเนี่ยมันเป็น5 millisec นะผมถ้าเปิดโหมดนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ response time มันลดลงนะผมเหลือ millisec นะ อันนี้มันขอใช้ค่าเดิมๆดูก่อนนะครับผมไม่ได้ตั้งค่าอะไร นี่ก็มี OSD Size OSD Background นู่นนี่นั่น เมนูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ รวมถึงตัวหน้าจอนี้เองเนี่ยยังมีตัวโหมด Crosshair ด้วยนะผมก็คือกดปุ่มที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ กดไปปุ๊บ นี่เลยตัว Crosshair ก็จะขึ้นมาที่กลางหน้าจอแบบนี้นะ ถัดมานะครับมาดูวิธีการตั้งค่าหน้าจอเพื่อรีดประสิทธิภาพให้ได้สูงสุดนะผมหลังจากที่เราเสียบจอกับคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะ ก็คือต้องไปตัวที่ NVIDIA Control Panel นะครับผม คลิกขวาที่หน้าจอเลือกตรงนี้เลยนะ NVIDIA Control Panel แล้วก็ไปตรงที่แท็บ Change Resolution ตรงนี้นะครับ ดูความละเอียดของเรานะ 3840คูณ2160 Refresh Rate 144 Hz เนาะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น use default color setting นะผมให้เราเลือกอันล่างนะ ปรับเป็น highest นะครับ แล้วก็ตัว output color depth เนี่ยให้ปรับเป็นแบบ 10 บิตตรงนี้นะผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวจอเนี่ยมันปรับไปถึง 12 บิตเลยนะ แต่เราขอปรับแค่ 10 บิตก็พอนะครับ อ่ะกด apply ไปปุ๊บ ใช่ แล้วก็ไปตรงในส่วนของแท็บ Setup G-Sync ตรงนี้นะครับผมเลือกนะครับ Enable G-Sync ด้วย แล้วก็ติ๊กด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้ Enable for Windows and Full Screen Mode นะก็คือจะใช้ G-Sync ทั้งแบบเต็มหน้าจอแล้วก็ไม่เต็มหน้าจอนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ไปเช็คดูว่าที่เราตั้งค่าไปตะกี้มัน 10 บิตจริงหรือเปล่านะคือคลิกขวาที่ Desktop เลือก Display Setting ลงมาที่ Advanced Display นะครับผมนี่เลยเช็คได้นะผมก็คือขนาด 3840 คูณ 2160 144 Hz Bit Depth นะครับผม 10 บิต 144 Hz ตามนี้นะคือนี่คือใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพละต่อมานะครับผมเรามาทดสอบดูวิดีโอ 4K บน YouTube กันบ้างนะผมนี่คือปรับเป็นแบบ 60 fps นะภาพที่ได้เนี่ยคือบอกเลยว่าโอ้โหสวยสดงดงามมากๆนะผมคือมันดูเม็ดสีอะไรเนี่ยมันดูอิ่มกว่า 2K อย่างรู้สึกได้เลยนะผมการแสดงผล 10 บิตของเขาเนี่ยมันดีจริงๆนะสีดำก็ดำเมี่ยมนะครับผม contrast ก็ถือว่าค่อนข้างจัดใช้ได้เลยนะผมมันดูภาพมันคมนะครับดูแบบต้นไม้ใบหญ้านั่นดิ เหมือนแบบเราไปอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆเลยนะครับผมลายตอไม้นะเนี่ย คือมันดูแบบคมชัดมากๆอ่ะแมลงเต่าทองนะครับเนี่ยสีแดงแบบแดงจริงๆอ่ะ คือไปดูหนังเล่นเกมเนี่ยบอกว่าจอเนี่ยมันตอบโจทย์มากๆเลยนะ ทีนี้นะผมเรามาทดสอบเล่นเกมกันบ้างนะผมเกมที่เล่นอยู่ตอนนี้คือ Cyberpunk 2077 นะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหภาพเนี่ยแบบ Ray Tracing แบบสวยจริงๆนะผมเล่นบนจอ 4K เนี่ยมัน คือมันรู้สึกอิ่มเอมนะครับผมแบบเนี่ย Ray Tracing มันต้องแบบนี้สิอ่ะเดี๋ยวให้ดู Setting นิดนึงนะครับผมนี่คือปรับเป็นแบบ Ray Tracing Ultra นะผมตัว Frame Gen เนี่ยขอปิดไปนะครับวิดีโอเนี่ยก็คือ 4K Full Screen นะ VSync ก็ไม่ได้เปิดนะครับสังเกต frame rate ก็คือวิ่งอยู่ที่ประมาณ 50 นิดๆนะครับ นี่ขนาดใช้การ์ดจอ 4070 นะยังแบบแทบจะไม่ถึง 60 fps กันเลยแต่ภาพเนี่ยโอ้โหเล่นบน 4K เนี่ยดูแบบแสงหลอดไฟดิมันมีการแบบไล่สีผมเป็นเฉดๆนะสวยงามมากๆนะครับเนี่ย เล่นจอ 4K มันดูแบบเต็มตาเต็มใจอิ่มเอมมากจริงๆนะครับผมดูเงาปืนนะผมเห็นคราบขี้ไคลของตัวปืนเลยนะคราบดำๆเมื่อกี้ ดูแสงสะท้อนดูถนนนะครับ เนี่ย มันแบบละเอียดมากอะ เห็นยันเม็ดซีเมนต์อะไรประมาณนั้นเลยนะ โอ้โหภาพมันจะสวยเกินไปแล้วนะผมกับเกม Red Dead Redemption 2 นะเล่นบนจอ 4K มันดูแบบฟินจริงๆนะผมเล่นเกม Open World อะไรอย่างนี้นะให้ดู Setting นิดนึงนะครับ Setting เนี่ยบอกเลยว่ามันปรับสุดนะครับกราฟิกเนี่ย3840 คูณ 2160 นะ Resolution เนี่ยแล้วก็ตัว Preset ของเขาเป็น Favor Quality นะผม Ultra ได้ก็คือ Ultra สุดเลยนะครับเนี่ยตามนี้นะครับให้ดูคร่าวๆนะแล้วก็กินวิดีโอ Memory ไปถึง 6.1 กิกกันเลยทีเดียวนะกินสเปคถือว่าค่อนข้างสุดเลย Red Dead Redemption 2 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าแล้วก็ตามนะครับการ์ดจอที่ใช้ก็คือเป็น 4070 นะเล่น 4K นี่คือได้ประมาณ 60 เกือบๆ 70 เฟรมนะครับ ในฉากแบบทุ่งต้นไม้ใบหญ้าเยอะเนี่ยโอ้โหเหมือนดูหนังสารคดีจริงๆนะครับ เนี่ย ก่อนหน้านี้คือเล่นบนจอ 2K Widescreen ก็ภาพไม่สวยเท่านี้นะอันนี้คือแบบมันสวยมากๆอ่ะ เนี่ย แค่ขี่ม้าเดินเล่นบนทุ่งหญ้าเนี่ยก็คือฟินแล้วผมไม่ต้องทำภารกิจเล่นเกมก็ได้นะเนี่ย เหมือนดูหนังเลย เข้าเมืองแป๊บ โหดูแบบบ้านเมืองเขาดิรายละเอียดที่แบบ Rockstar ทำมาดีจริงๆนะเงาเงาอะไรต่างๆเนี่ย อิ่มมากอ่ะดูแบบอิ่ม เดี๋ยวขอไปป่วนเมืองดูก่อน จัดไปนะครับผม ดูตึกราบ้านช่องเขาสิรายละเอียดของอิฐนะครับผมเนี่ย โอ้ชัดมากอ่ะ เนี่ย คือพูดจริงๆนะผมถ้าใช้จอ 4K แล้วกลับไปเล่นจอ Full HD 2K นี่คือ รู้สึกแบบตาเสีย <laughs> จริงๆนะ แล้วก็ทีนี้นะผมเรามาทดสอบเล่นเกม PUBG บนความละเอียด 4K กันบ้างนะครับผม Setting กราฟิกก็คือปรับตามนี้เลยนะ 3840 คูณ 2160 นะครับผมแล้วก็กราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ Ultra นะผมสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะผมวิ่งประมาณสัก 120 นิดๆนะผมเกือบๆ 130 นะหรือว่า 110 ปลายๆวิ่งอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับลองสะบัดเมาส์ซ้ายขวาดูนะครับผมนี่เลยภาพก็ไม่มีฉีกขาดนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นจอ 144 Hz นั่นเองก็คือ frame rate ตอนนี้เนี่ยวิ่งไม่เกิน 144 Hz นะครับผมปรับ 4K แบบสุดๆเลยนะเนี่ย สะบัดเมาส์รัวๆนะครับเนี่ยไม่มีอาการ tearing หรือว่าเฟรมฉีกแต่อย่างใดนะครับเอาไปเล่น PUBG ปรับสุดสบายๆนะเนี่ย 4K คือฟินๆลื่นๆเลยต้นไม้ใบหญ้าก็สวยงามนะครับเนี่ยปรับ Ultra นะ คือการ์ดจอเพื่อนๆต้องแรงด้วยแหละถึงจะปรับงี้ได้ แล้วก็เรามาทดสอบดูอาการแสงรั่วกันบ้างนะครับอันนี้คือบอลปิดไฟในห้องนะแล้วก็เปิดตัว wallpaper สีดำไว้นะครับจะเห็นได้ว่าตัวหน้าจอเนี่ยจะมีแสงรั่วอยู่นิดนึงนะครับผมตามขอบมุมต่างๆนะซึ่งถ้าดูแบบไม่ได้เพ่งพินิจจริงๆก็มองไม่เห็นนะผมจะเห็นด้านบนตรงนี้เนี่ยเป็นปื้นๆนิดหน่อยนะผมถ้าดูด้านข้างเนี่ยคือดูไม่ออกเลยนะต้องดูแบบผ่านกล้องหรือว่าดูแบบระยะตรงกลางเป๊ะๆประมาณนั้นนะครับตามมุมนี้จะมีอยู่นิดนึงแล้วก็ด้านล่างตรงนี้หน่อยๆนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าการแสงรั่วของจอ IPS เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วผมแต่ละรุ่นเนี่ยก็แสงรั่วไม่เท่ากันนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับผมนี่คือ calibrate ด้วยตัว Spyder X Elite นะครับตัวจอ F3232KM เนี่ยจะมีค่า sRGB อยู่ที่ 97% sRGB NTSC อยู่ที่ 73% นะครับ Adobe RGB อยู่ที่ 76 แล้วก็สุดท้ายเนี่ย DCI-P3 อยู่ที่ 80% นะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆผมตามสไตล์หน้าจอ gaming ทั่วไปนะสีเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบขอบเขตกว้างเหมือนพวกจอกราฟิกจ๋าๆอะไรขนาดนั้นสรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัวหน้าจอ 4K 144 Hz ของ iPASON รุ่นนี้มาผมบอกเลยว่าประทับใจมากนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้คือใช้จอ 2K 165 Hz ของ iPASON เช่นเดียวกันนะครับก็คือเปลี่ยนมาเป็นขยับเป็น 4K ปุ๊บโอ้โหภาพเนี่ยแตกต่างอย่างชัดเจนนะผมแตกต่างกับตัว 2K อย่างรู้สึกได้เลยนะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยมันให้อารมณ์ที่เต็มกว่าฟินกว่าแล้วก็เม็ดสีการแสดงผลเนี่ยมันดีกว่าเยอะนะผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจอ 32 เนี่ยคือมันใหญ่สะใจจริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีคอมที่สเปคแรงๆอยู่แล้วนะผมเอาไปเล่นเกม 4K ให้มันได้มากกว่าแบบ 60 fps ขึ้นไปเนี่ยก็คือซื้อตัวนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปต่อกับ PlayStation 5 ก็ได้เช่นกันนะกับราคาค่าตัวของเขานะครับผม F3232KM รุ่นนี้นะผมจะอยู่ที่ 18,980 บาทด้วยกันนะครับประกันก็คือ 3 ปีเต็มแล้วก็ 1 ปีแรกเนี่ยจะมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยต้องไปลงทะเบียนหลังจากที่เรารับสินค้ามาแล้วผมประกันอุบัติเหตุเนี่ยคือคุ้มครองแทบจะทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจอตกจอแตกทำหายโดนขโมยไฟไหม้น้ำท่วมนี่คือครอบคลุมเคลมได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะหลังจากที่รับสินค้าแล้วส่วนข้อสังเกตของเขาผมจากที่บอลใช้งานมานะครับเรื่องแรกเลยก็คือตัวขาตั้งของเขาเนี่ยส่วนตัวไม่ชอบดีไซน์นี้ผมจากที่เคยพูดไปนะก็คือมันกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวเนี่ยชอบดีไซน์แบบบ้านๆมากกว่าที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นวงกลมตรงฐานก็พอแล้วนะผมพอมาเป็นแบบตัว Y อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าโต๊ะพื้นที่ไม่พอนี่คือมันวางหาที่ตั้งลำบากนะครับรวมถึงตัวหน้าจอ 32 นิ้วเนี่ยมันใช้พื้นที่ระยะห่างค่อนข้างเยอะนะผมถ้าแบบโต๊ะเพื่อนๆแค่ 60 เซนหรือว่าแบบแค่ 50 เซนเนี่ยก็คือเพื่อนต้องนั่งถอยออกมาสักประมาณเมตร25 เซนถึงกำลังจะดีนะผมก็คือแนะนำว่าถ้าโต๊ะของเพื่อนๆเนี่ยความกว้างไม่ค่อยเยอะนะผมก็ไปหาซื้อขาจับจอมาใช้เพิ่มด้วยก็คือจะดีมากๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัวหน้าจอ iPASON F3232KM นะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่ devas ipason นะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เจ้า channel คอมคร้าบด้วยนะครับ